ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
Here comes Kefka. Boo! Let's teach them a thing or two, or three! It's a beautiful day for a massacre!
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมาพูดถึงตัวละครนะคะ ซึ่งตัวละครนี้ก็อยู่ในตอนที่ห้าแล้วค่ะ สิบ เรื่องของตัวละครตอนที่ห้า Kefka Palazzo ค่ะ จากตัวตลกในราชสำนักจนกลายเป็นพระเจ้าที่ทำลายโลก Kefka Palazzo ถ้าจะให้เกาลัดนึกถึงบอสสักคนที่ประทับใจและเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเกาลัดจะเลือกคนคนนี้ นั่นก็คือ Kefka ค่ะ Kefka ปรากฏตัวใน Final Fantasy หก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บนเครื่องซูเปอร์ฟามิคอม Final หก สำหรับเกาลัดมันเป็น Final Fantasy ที่ดีที่สุด ทั้งเนื้อหาของตัวละคร ระบบการเล่น และเนื้อเรื่อง ส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมนี้มีเสน่ห์มากกว่าหลายๆเกม นั่นก็คือเจ้า Kefka ค่ะ จากตัวละครที่ดูอ่อนแอในตอนเริ่มต้น เขาก้าวกระโดด พัฒนาตัวเองไปในทางที่ชั่ว และกลายเป็นบอสประจำเกม แถมน่าจะเป็นบอสในเกม ไม่กี่คน ในไม่กี่เกมบนโลกใบนี้ ที่ทำภารกิจที่ตัวเองหวังไว้สำเร็จ Kefka ประสบความสำเร็จในชีวิตของตนเอง ในเนื้อหาของเรื่องราวแล้ว และในโลกจริง Kefka ก็ติดอันดับบอสใน Final Fantasy ที่มีคนรักมากมายอีกด้วย Kefka ไม่สนสิ่งใดนอกจากความพอใจของตัวของเขาเอง เขาไม่มีการวางแผนระยะยาว เรียกว่าจัดการสถานการณ์เบื้องหน้าตามที่พึงพอใจ สิบ เรื่องของ Kefka หนึ่ง ชื่อเต็มของ Kefka คือ Kefka Palazzo ชื่อ Kefka มาจากชื่อของ เคิร์กกา นักจิตวิทยาชาวเยอรมัน ที่เสนอแนวคิด อัตภาวนิยม ที่เกิดจากความสิ้นหวัง ส่วนนามสกุล พาลาโซ เป็นการเล่นคำจากคำว่าพาโซ ในภาษาอิตาลีที่แปลว่าคนบ้า สอง Kefka ถูกออกแบบให้อยู่ในรูปแบบของตัวตลกที่มีความสนุก เพื่อขัดแย้งกับความคิดอันโหดร้ายของเขา การใช้โทนสีที่ตัดกันอย่างรุนแรง ทั้งเขียว แดง เหลือง เรียกได้ว่ามีเกือบทุกสีในคนคนเดียว คือการสะท้อนความขัดแย้งให้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่สีหลักของ Kefka คือสีม่วง ที่หมายถึงความลึกลับ และเป็นสีสัญลักษณ์ของความรุนแรงในศาสนา สาม Kefka ในวัยเด็ก เป็นมนุษย์ทดลองในโครงการ Magitech Knight ทำให้เขาสามารถร่ายมนต์ได้ แต่การทดลองไม่สมบูรณ์ เขาก็ไม่สามารถร่ายเวทได้สมบูรณ์ รวมไปถึงเกิดสภาวะความเสียหายทางจิตใจ เป็นสภาพกึ่งคนวิกลจริต สี่ Kefka น่าจะเป็นบอสคนแรกๆ ในวงการเกมที่สามารถทำลายโลกได้สำเร็จ ห้า เสียงหัวเราะของ Kefka ในเกม เป็นเสียงที่ผู้เล่นหลายคนยังคงจำได้ หก สถานะจริงๆของ Kefka ในเกม คืออัศวินเวทมนต์ของอาณาจักร แต่คนส่วนใหญ่กลับจำภาพว่าเขาเป็นตัวตลกที่ทรยศมากกว่า เจ็ด Kefka เป็นตัวละครตัวแรกใน Final Fantasy ที่พังโฟร์วอล กำแพงที่กั้นระหว่างโลกจริงกับโลกสมมุติ ในดิซิเดีย โอเปร่า ออมเนีย Kefka หันมายักคิ้วหลิ่วตาให้เราด้วย แปด ความคิดของ Kefka มีความคล้ายกับแนวคิดลัทธินิยมของญี่ปุ่นในเรื่องความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง เก้า รูปสัญลักษณ์สุดท้ายของ Kefka ในฐานะบอสสุดท้าย มีการออกแบบให้เป็นรูปปั้นที่เป็นตัวแทนของเทพเจ้า Statue of God เป็นรูปปั้นสามชั้น สะท้อนแนวคิดของมหากาพย์ดันเต้ อลิเกรี ซึ่งหมายถึงขั้นตอนของชีวิต นรก นรก สวรรค์ และเมื่อทำลายรูปปั้นได้ จะเป็นภาพที่แสดงถึงการเอื้อมมือไปหาพระผู้เป็นเจ้า แต่เป็น Kefka ออกมาแทน ซึ่งอัตลักษณ์ในรูปสุดท้ายนี้ เป็นการออกแบบให้ดูเหมือนทูตสวรรค์ที่ทรยศต่อพระเจ้า ซึ่งก็คือลูซิเฟอร์นั่นเอง ตรงจุดนี้น่าจะสื่อความหมายถึง เมื่อพระผู้เป็นเจ้ากลายเป็นมาร ชีวิตก็ไม่มีความหมาย สิบ Kefka กับเซฟิรอธ ใครเก่งกว่ากัน อันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงที่ยาวนาน ข้ามยุคข้ามสมัย จนถึงเวลาปัจจุบันค่ะ แต่สำหรับเกาลัด เกาลัดยกให้ Kefka เพราะ Kefka คือคนที่เดินไปสู่การได้เป็นพระเจ้า ในขณะที่เซฟิรอธคือคนที่พยายามจะเป็นพระเจ้า แต่ก็ไม่สามารถเป็นได้ สำหรับเพื่อนๆ คิดว่าเป็นใคร ก็ลองดูกันค่ะ วลีเด็ดของ Kefka ชีวิต ความหวัง ความฝัน พวกเขามาจากไหน และพวกเขาจะไปไหน แต่คนจะจำได้แต่เสียงหัวเราะซะมากกว่าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Today's... Uh, no, no, that's just dreadful. And today's most valuable player was me!